พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่โรแมนติก พระเจ้าชอบบอกรักเรา พระองค์ชอบโอบกอดเรา พระองค์ห่วงใยเรา นี่คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าที่ คำนึงถึงเรา สนใจความต้องการของเรา รักเรา ห่วงใยเรา สงสารเรา และทรงแสดงความเมตตาต่อเรา มาเถิด มาหาองค์พระเยซู มาหาพระเจ้า ท่านได้พบสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของท่านแล้ว ดียิ่งกว่าสิ่งที่ท่านเคยมี เคยครอบครอง ดียิ่งกว่า ทรัพย์สินคารในโลกนี้ ท่านได้รู้จักบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจมากที่สุด จงมอบหัวใจของท่านให้พระองค์ จงเห็นคุณค่า ความสัมพันธ์ ที่พระองค์เป็นผู้ที่หยิบยื่นให้กับท่าน ให้ท่านกลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์ จงหวงแหนมันไว้ ใครล่ะที่จะรู้จักพระเจ้าได้ ถ้าพระองค์ไม่เปิดเผยและพระองค์ไม่สำแดง เราจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร เราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้อย่างไร เราจะพูดกับพระองค์ได้อย่างไร ความสัมพันธ์ ที่เราควรหวงแหนที่สุด คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ ความสัมพันธ์ระหว่างท่าน กับพระเจ้า อย่าละเลยพระองค์เลย อย่าเมินเฉยต่อพระองค์ อย่าทอดทิ้งพระองค์ไป หวงแหนพระองค์เหมือนที่พระองค์หวงแหนท่าน ให้พระองค์เป็นทรัพย์สมบัติของท่าน เป็นสิ่งล้ำค่าของท่าน ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพระองค์คือสิ่งล้ำค่าที่สุด หากผู้ใด ทำเช่นนี้ต่อพระองค์ ท่านกำลังก้าวเข้าสู่ ความสัมพันธ์ที่พิเศษที่สุด ความทุกข์ร้อนของท่าน จะเป็นความทุกข์ร้อนของพระองค์ พระองค์จะไม่นิ่งเฉย ต่อความทุกข์ร้อนใจของท่าน พระองค์จะเรียกท่านว่าสหายสนิท ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า มนุษย์ทำให้เราผิดหวัง หรือเราเองก็ทำให้ บางคนผิดหวัง เราไม่สมบูรณ์ เราทำให้เขาผิดหวัง เราไม่รักษาสัจจะ ไม่รักษาคำพูด หลายครั้งเราทำให้บางคนเสียใจ หลายครั้งเราทำให้ ความสัมพันธ์ของเรานั้นแตกร้าว และมีปัญหา กับความสัมพันธ์กับคนอื่น เราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่น และเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี เราอยากได้ ความสัตย์ซื่อต่อคนอื่น แต่เรา ก็ไม่ได้สัตย์ซื่อต่อความสัมพันธ์ ที่เราต้องการจากคนอื่น และหลายครั้งแม้เราสัตย์ซื่อ ต่อความสัมพันธ์ ที่เราเริ่มต้นกับมนุษย์ แต่เขาก็อาจจะทำให้เรา ผิดหวังเสียใจ ไม่เคยมีความสัมพันธ์ไหนที่จะเติมเต็มเราได้อย่างสมบูรณ์ แต่ข้าพระองค์ค้นพบว่า มีเพียงพระองค์เท่านั้น ที่สามารถที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ต่อเรา แม้เราทำผิดพลาด เราไม่สัตย์ซื่อต่อความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระองค์ แต่พระองค์ ก็ยังทรงให้อภัยเรา พระองค์ให้อภัยเราก่อนที่เราจะทำสิ่งนั้น เพราะพระองค์รู้อยู่แล้วว่าเราจะทำอย่างนั้น แม้เราสัญญากับพระองค์ว่าเราจะสัตย์ซื่อต่อพระองค์ แต่สุดท้ายเรากลับทำให้พระองค์เสียพระทัย แต่พระองค์ก็ยัง ยินดีที่จะให้อภัยเรา ยกโทษให้กับเรา พระบิดาเจ้าข้า ค่ำคืนนี้ ข้าพระองค์พาพวกเรา เข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อพระองค์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นับจากนี้ ข้าพระองค์ปรารถนา ที่จะสัตย์ซื่อต่อความสัมพันธ์ที่จะมีต่อพระองค์ สัตย์ซื่อต่อพระองค์ วางใจพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ ไม่ทำให้พระองค์เสียพระทัย ไม่เมินเฉยต่อพระองค์ ไม่ละเลยพระวิญญาณของพระองค์ ไม่เป็นศัตรูต่อพระองค์ จะไม่เย่อหยิ่งจองหอง จะไม่เข้ามาหาพระองค์เพียงเพื่อต้องการ ผลประโยชน์ แต่เข้ามาหาพระองค์ด้วยความรัก ด้วยใจที่ปรารถนา อยากมีความสัมพันธ์กับพระองค์ รักพระองค์อย่างสุดหัวใจ เรารับใช้เพราะเรารักพระองค์ เราจะไม่รับใช้เพราะเราต้องการตำแหน่งชื่อเสียง หรือการยกย่องชื่นชมจากมนุษย์ เราถวายเพราะเรารู้ว่า ทุกสิ่งที่เราได้รับมาจากพระองค์ พระองค์ดูแลเราเลี้ยงดูเราช่วยเหลือเราปกป้องเรา เราให้อภัยคนอื่น เพราะเรารู้ว่าพระองค์ก็ให้อภัยเรา เราได้รับ เราจึงให้ออกไป เราไม่ได้ให้สิ่งที่เราไม่ได้รับ เราทุกคนล้วนแต่ให้ในสิ่งที่เราได้รับ และเราได้รับสิ่งเหล่านั้นจากพระองค์เราให้โอกาสกับคนอื่น เพราะเราได้รับโอกาสจากพระองค์ เราจะไม่อยู่ และคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของเราเอง ความต้องการของเราเอง ขอค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เราจะเริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมกับพระองค์ ทนุถนอม ความสัมพันธ์ ที่พิเศษสุด ที่เรามีต่อพระองค์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ สิ่งเดียวที่ข้าพระองค์อยากจะบอกกับพระองค์ และข้าพระองค์ก็เชื่อว่า นี่ก็เป็นความรู้สึกเดียว กับที่พวกเรามีต่อพระองค์ คือเรา รักพระองค์พระเจ้าค่ะ เราอยู่ร่วมกันที่นี่ เพื่อสรรเสริญพระองค์พระเจ้าค่ะ เพื่อบอกรักพระองค์ เราไม่ได้อยู่ร่วมกัน เพื่อใครจะสร้างอาณาจักรของตนเอง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เราอยู่ร่วมกันที่นี่ เพื่อมาแสวงหาพระองค์พระเจ้าค่ะ เพื่อมาพบพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนา ให้พระองค์สัมผัส ถึงหัวใจของเรา ที่บริสุทธิ์ ที่จริงใจ ที่เข้ามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะ สิ่งที่เรารอคอย คือวันหนึ่ง เราจะไปอยู่ในบ้านที่ถาวรของเรา เราเชื่อว่าเรามีบ้านที่นั่นแล้ว และวันหนึ่ง เราจะกลับไปอยู่ที่นั่น ร่วมกับพี่น้องธรรมิกชน ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซู อาเมน